ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ได้มีการตรวจเข้มการทำงานของแรงงานต่างด้าวในพื้นที่อำเภอบางปะอินรวม 3 แห่งค่ะ นายภานุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สั่งการให้ทุกภาคส่วนบูรณาการลงพื้นที่ตรวจสอบแรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติ ในสถานประกอบการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 พร้อมทั้งเป็นการป้องปรามการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย โดยมี กอ.รมน.จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ออกตรวจสอบการทำงานของแรงงานต่างด้าวในพื้นที่อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวม 3 แห่งนะคะ พบแรงงานไทย 10 คน แรงงานต่างด้าว 46 คน แบ่งเป็นสัญชาติเมียนมา 41 คน และสัญชาติกัมพูชา 5 คน รวมเป็นแรงงานทั้งสิ้น 56 คน ทั้งนี้ผลการตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวทั้ง 3 แห่ง มีใบอนุญาตทำงานถูกต้อง เป็นไปตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พุทธศักราช 2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2561 ค่ะ